หมึกกระดอง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะมื้อนี้ได้ ตำหมึกกระดองกับพี่น้องคะนี่ หมึกกระดอง ตัวใดที่มันหน่อยตุกกะสิใส่เป็นโตตัวใดที่มันใหญ่แน่นะยัดเข้าปากยากสิหั่นครึ่งค่ะพี่น้องคะแล้วก็หมกขนมจีนข้างล่างมาด้วย เส้นขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมพี่น้องเบิ่งอุ้ยมามามาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน อืม อย่าอย่าใจห่อนเด้อ อืม
มาครับ น่ากินมากเลยครับเนี่ย
แซ่บ ชะอมนี่ เลือกเอาแต่อันอ่อนๆมาแล้วครับพี่น้องคะ มึง อืมมึงนี่ อวบๆเลย อืม
เส้นยาวเหนียวนุ่มเลยครับเนี่ย
เขาเลยเที่ยวอย่าง หมึกกระดอง อืม กรุบดี หนวดหมึก อืม
ใจเย็นเย็น
เส้นมันดีดของไอ้จ๋า อืม
ส้มตำเนี่ยรสชาติจัดจ้านเลยครับเนี่ย อืม
ครับ ว่าเห็ดขึ้นหน่อยๆก็บ่น้อยเลยเนาะ อืม หลบโพแห้งคนเห็ด หยานบ่อิ่มไว้ก่อนตอนเห็นนี้เร่งแล้วอื้อน้อยน้อยน้อย มาน้อยดอกหม้อแล้วสองคน รสผัก กระเจี๊ยบหน่อย อืม อืม เจ้ากินเสียงดังเนาะเปลืองปังใช่ไหมเห็นละ ปลาหมึกกรุบแห้งแบบนี้ มันเหนียว บุ้ง
ตัวน่ากินมากเลยครับเนี่ย ล้างทำความสะอาดอย่างดี
อืม แซ่บ โอ้ จัดจานคือเก่า อืม ไป คำสุดท้าย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กกับบอลากับพ่อไว้สนิทก่อนค่ะจึงได้กับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้ตุ๊กกับบอลาน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ